สวัสดีครับ มื้อนี้น้องภูมากวาดบ้านครับ
กวาดบ้านจั่งใด ถูบ้านลูก
ฮี
เอาถู
ถือ ถือ เอาเข้าไป
ถูบ้านไปนำ แปรงฟันไปนำ โอ้ย เบิ่งดูล่ะ เฮ็ดคือคนบ่มีเวลาเนาะ
นี่
เอาถูตามซอกตามซอย
แม่นครับ
เอามุดเข้าไปเลยบ่ลูก
แม่นครับ มุดเข้าไปเลยครับ
เอาบ่มีฮอดเวลาแปรงฟัน เอาถูเฮือนก็เลย
ฟัน
บ้านผู้ใดขาดคนถูบ้านถูเฮือนก็เอิ้นได้เด้อ เอิ้นบริการน้องภูพิงพาเพลินได้เด้อ <laughs> ถูบ้านสะอาดไหมนี่ลูก สะอาดบ่
สะอาดครับ
เอาถูไป
สะอาดครับ สะอาด
ถูดีๆ ลูก ถูดีๆ ถูพื้น
สีฟันนะครับ สี สี
เอาสีฟันไปนำบ่
แม่น
แปรงฟัน
แม่นครับ
เอาถูตามซอกตามซอยให้มันสะอาดเนาะ นี่ล่ะ
ถู ถู
วันหยุดของน้องภูพิงพาเพลินเนาะ
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
จะซอยแม่เฮ็ดงานบ้านแบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง ถึงจะเป็นลูกชายก็ซ่าง เฮาต้องหัดให้เขาเฮ็ดงานบ้านเนาะจ้า ให้เฮ็ดงานบ้านซอยแม่ซอยพ่อเนาะจ้า เอาถูลูก
แม่ ถู แม่ ฮะ ถ้าหนูทำงานบ้านเสร็จให้หนูดูโทรศัพท์เลยนะ
ถ้าทำงานบ้านเสร็จจะให้ดูโทรศัพท์เลย แต่ถ้าไม่ทำงานบ้านก็จะไม่ได้ดู เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
งั้นก็ตั้งใจ
ตั้งใจอยู่
ถูดีๆ อย่าเล่น
ไม่ได้เล่นครับ
นี่แหละจ้ะ เฮาต้องฝึกงานบ้านงานเฮือนให้เขาเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง เขาก็จะรู้จักเฮ็ดเนาะจ้ะ รู้จักซอยพ่อซอยแม่เนาะจ้ะ น้องภูพิงก็ โอ้ย บ่มีเวลาฮอดแปรงฟันเด้อเดี๋ยวนี้ ถูพื้นมานำ แปรงฟันไปนำ <laughs> ตาหน่ายบ่ ตาหน่ายบ่ ท่านผู้ชม พุ้นน่ะ แบกฮอดไม้ถูพื้น สิแบกไปไส ถูดีๆ แม่ลูก
ถูดีอยู่ครับ
ถูเข้าไป ยัดเข้าไปในซอกในซอยน่ะลูก ยัดเข้าไป
ยัด ยัด ยัดอยู่ครับ ยัดอยู่ อีแม่ก็เด้อ
เอา อีแม่ก็มีแต่ใส่ ใส่ ใส่เนาะ
เอ้า ใส่ข่อย โอ้ย
<laughs> บักหล้าก็ถูดีๆ ติล่ะลูก
ถูดีอยู่ครับ
ถูดีอยู่บ่ลูก
มึนนิดนึงครับ
ฮะ
มึนอยู่ครับ